เตรียมเอาเครื่องลงแล้ว ใส่เห็ดเผาะ คันซั้นบ่ได้
โอ้ อ๋อ โถ่ ยายหลอนสิเฮ็ดหยังสู่กินน้อ
แกงหน่อไม้เด้มื้อนี้ ใส่แกงแหนงหน่อไม้อันไร่
โอ้ พี่น้อง
ใส่เห็ดเผาะ ใส่ผุดเครื่อง หมากอือกับฟักทองกับอันนั้น
โอ้ นี่ ลำอีผุก
แม่น ลำอีผุก
โอ้ พี่น้อง ลำอีผุก โอ้ ของหากินยาก ต้องมีอยู่ในป่าเท่านั้นเนาะแม่เนาะ เออ อยู่ในบ้านมีอยู่บ่
บ่เหลียว มีอยู่หั่นแหละ คันเอามาปลูก
มีอยู่ เอาปลูกเขาได้ พี่น้อง เป็นอยู่หลังบ้าน ยายหลอนสิแกงหน่อไม้ใส่หน่อไม้ไร่พี่น้อง หน่อไม้ไร่ใส่ลำอีผุก แล้วก็เห็ดเผาะ เห็ดเผาะอ่อนพี่น้องเด้อ นี่มันหลายๆ เห็ดเผาะนี่
เอาหน่อไม้ลงเลยเด้นี่ได้
เผาะอ่อน เอา แกงเลยบ่แม่
เออ เตรียมแล้ว เตรียมเอาเครื่องลงแล้ว
หน่อไม้ไร่พี่น้อง
เอาหอดตัวนี้แหละลง
ใส่เห็ดเผาะเข้าไปอีกบัดนี้
ใส่เห็ดเผาะ คันซั้นบ่ได้
จะแซ่บจังเนาะ
ใส่ให้มันเบิ่งน้ำยานางซะก่อน มันสิข้นขึ้นมานะ ถ้าเฮาบ่ใส่บ่ได้ ซุ่มโพดเฮาจะเอาใส่
พี่น้อง บรรยากาศยามเช้าๆ พี่น้อง แกงหน่อไม้กินน่ะ ยายหลอนบ่
เออ
ใส่น้ำยานาง เพิ่นอันคั้นมาเอง ยำยานางว่าซั่น
แม่น
เติมน้ำลงไปนำ
น้ำเฮาธรรมดาใส่เพิ่ม
โอ้ แต่ลำอีผุกก็งามพู้นเนาะ ลำอีผุก
ว้าย ลำอีผุก
แกงใส่ปลาย่อนนี่เนาะ โอ้ มื้อหน้าต้องหาปลาย่อนมาแกงนำแม่เนาะ
เออ คนแล้วบ่คนมาสิได้ ย้านเพิ่นไหม้หม้อ
โอ้ ต้องคนบ่
คน คนเรื่อยๆ ย้านเพิ่นไหม้หม้อ
โอ้ ฟดแล้ววะนี่
สิเอาปลาร้าใส่ได้บาดฟดแต่สิพี่น้อง
ปลาร้าใส่พี่น้อง นี่ที่เด็ดของเพิ่น อ้าว ใส่เบิดตอนเลยบ่แม่
เออ ก็สิใส่เบิดตอน มันอยากให้มันนัวนะ เลยใส่เบิด
สูตรแกงหน่อไม้ใส่ตอนปลาร้าเบิดตอนเด้อพี่น้องเด้อ มันจั่งนัวจังซั่นวะ
มันจั่งนัว ไปก่อน ใส่ตอนปลาร้า แกงหน่อไม้ต้องใส่ตอน ถ้าบ่ใส่ตอนบ่นัวตั๊ว คันเฮาใส่ตอนมันแซ่บนัว ใส่ข้าวเบือกับตั๋วใส่กันเลย
โอ้ หอมหุยๆ เลย น้ำเขียวลึมเลยแม่นะ
เออ น่ะ ใส่น้ำยานางหลายเด้ มันก็เขียว
เข้มข้นเลยพี่น้อง ตอนหน่อไม้ไปใส่ อยู่ใต้บ่
นี่เด้ ตอนหน่อไม้
โอ้ย
พี่
เน้นเห็ดเผาะ
โอ้
แกงหน่อไม้
ใส่อันนี้ได้บัดนี้ ใส่ลำอีผุกให้มันสุก
ใส่ลำอีผุกแล้วก็ฟักทองพี่น้อง
เออ ฟักทองบ่เป็นหยัง ใส่พร้อมกันนี่ล่ะ เอา เต้นก็เป็นสบายอย่างนั้น เห็นบ่ คือหลายแท้บาดนี้ ว่าแม่นน้ำหลายบ่หลายตัว
โอ้แกงหลายเต็มหม้อเลยบัดนี้สิกินเบิดบ่ล่ะแม่
โอ้ย แกงเพื่อพี่น้องก่อน พูดตอนหน่อไม้อยู่ตารางพูดพูด เอ้ยเต็มหม้อเลยบาดนี้
เต็มหม้อเลยพี่น้อง
ปิดไปก่อน ว้า
โอ
ว้
อ้าตัว โอ้เขียวเหลืองแล้วบัดน้ำ
เอาเครื่องใส่ก่อนใส่ก่อนพี่น้อง
ใส่พริกโดดเข้าไป
ของแซ่บ
รสดี ตามด้วยผงนัว
ใส่หลายแซ่บหลาย
โอ้ผงนัวของแซ่บเลย
แซ่บใส่หลายแซ่บหลายกว่า
คนๆเลยพี่น้อง
อ้าวมาแล้ว
อ้าวใส่ผักขาลงไปได้บาดเนี่ย หอมหุยๆเลยตามด้วยนั่งตูพี่น้อง
คนหลายบ่ได้ เดี๋ยวต้องซีมก่อนจังสิคน
ซิมกันใหญ่ป่ะ ใส่น้ำซิมเลยเนาะ เป็นไงแม่
ใส่น้ำปลาอีกหน่อยหนึง
อ๋อ
เอามาเนี่ย
โอ้เอา
โอ้ย <laughs> ก็ไปขอนอยู่ล่างแนวนี้ครับ
สวัสดีครับสวัสดีพี่น้องสู่ผู้สุคนนะครับเอาเรียบร้อยพี่น้องแกงหน่อไม้ใส่เห็ดเผาะด้วยไหมเนาะ
แม่นจ้า
อุ้ย ใส่ยังก็ใส่อัน ต้น
ฟักทอง
แล้วก็
ใบอันนี้เอาให้เพิ่นเบิ่งนี่ลำอีผกพี่น้องนี่
ลำอีพุก ลำอีพุกพี่น้องอุ้ยงามงามพี่น้องอู้คุณน่ะเอาแม่สดเลยแม่ฮ้อนๆเลยนี่คุณน่ะ
มามาสดร้อนๆนำกันพี่น้องแซ่บๆ
ให้สดฮ้อนๆเลย
เอาอีกแล้วมื้อนี้
นั่นเป็นยังไง ฝีมือของ
ครับ เห็ดเผาะอ่อน
แซ่บของแท้เลยพี่น้อง นี่ที่เด็ดเฮา กินกับปลาแห้งพี่น้องปลาแห้งผู้ใดสนใจก็ทักเข้ามาเลยพี่น้องเด้อแพ็คละ70 บาท <laughs> ทักเข้ามาเลย สองแพ็ค120คักเลยบัดนี้
น้ำยานางเขียวเหยาะๆ
ไปฮะ ไปแห่งหัวตัดกับบ่แม่นหัวตัดพี่น้อง กรอบกรอบเด้อ กรอบฮะ ไปนะ คือกันพี่น้อง ไปแห่งกันนะ สองแบบนะ
ก็กรอบครับ กรอบแซ่บมัน
เข้ากันเลยเนาะ แกงหน่อไม้ แหนงเนาะ เห็ดเผาะพอดีอ่อนเลย ยายเพิ่นมักกินแนวอะไรพี่น้อง เมนูง่ายๆ เมนูบ้านๆ เฮา ผักขา ลืมผักขะยา ผักขะยากับแกงหน่อไม้พี่น้อง งาม แล้วพอเข้าปากแล้ว มันบ่ปักนะ
<laughs> เงือดเนาะ
ลำอีพุกพี่น้อง แซ่บดีเด้ลำอีพุกเนาะ แหนงเหงานะ เห็ดเผาะมันถูกเลยพี่น้อง แต่ว่า ระมัดระวังแต่ว่าเห็ดเผาะอ่อนไอ้เห็ดเผาะแก่ มันถูก นี่ถือว่าเห็ดเผาะอ่อนเนาะ
งำมาพริก
ผักขะยา หรือว่าผักนี่ก็ เขาว่าหยังก็ผักกาดหญ้าบ่ <laughs> แดงลงมา
จักสิว่าผักอิหยังวะ ลางคนก็ก้านหญ้า ลางคนขะหญ้า สองอย่างอะพี่น้องคือกัน
ผู้ใดได้กัน ทักเข้ามาเลยพี่น้องเนาะ ยังมีอยู่ครับ แซ่บเด้อ
ก็มันสิอ่อนนะบ่ เห็ดเผาะ ซื้อมาตอนร้อน ซื้อมาแล้วก็นึ่งใส่ตู้เย็นไว้ จั่งอ่อน
แต่ตอนนี้มีอยู่ มีอยู่แต่ว่ามีบ่หลายเนาะ อ่อน มันจะแก่มากกว่าครับ แซ่บแฮง คักเลยพี่น้อง สะใจแฮง แกงหน่อไม้
แกงยามใดก็แซ่บคือเก่าเนาะ
บ่ผิดหวังเลย แกงหน่อไม้ใส่เห็ดเผาะเนี่ย
กับปลาแห้งแฮงคัก มันจะกันเลย
นี่ ลำอิปุก
แนวโน้น ตำหมากแตงก็ทอดปลาแห้งแซ่บ
ปลาแห้งบ่ แม่นแล้วเนี่ย ทอดกินง่ายพี่น้อง ปลาแห้ง เก็บไปโดนเลยเด้อ แต่นั้นมาว่าจะเก็บไปเป็นเดือนบ่ถึงหรอก 3 มื้อเบิดแล้ว เพราะว่ามันกินเนี่ย <laughs> บ่เสียได้ดิ เอาวางไว้ ปลาแห้งเอาวางไว้ 3 มื้อหน้าบ้าน กับ แต่ว่าเสียบ่แม่
บ่
เสียแล้วเนาะ
แมวกิน
<laughs> บ่แมวคนเอาไปทอดกินแล้ว
เหงื่อแตกออก
เนาะ
แกงฮ้อนๆ แซ่บคักพี่น้อง กินแต่ตอนหน่อไม้กับตอนเห็ดเผาะ บ่ได้กินตอนฟักทอง
อิ่ม <laughs> อิ่มพี่น้อง หัว
เหงื่อแตกเหงื่อแตก
สะใจแฮง แกงหน่อไม้ใส่เห็ดเผาะเนาะ ใส่กิน ใส่อันนี้ก็ ลำนี้ก็ ลำอีปุก
ลำอีปุก
ลำอีปุกพี่น้อง เป็นอันพืชในป่านะครับ เอากะขอบคุณพี่น้องเด้อ นะ ถ้าคลิปบ่สุภาพก็ขอโทษขออภัยนำ ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ ผู้ใดก็เบิ่งก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แหน่ เพื่อเป็นแรงกำลังใจกันพี่น้อง ขอบคุณพี่น้องทุกๆคนที่เข้ามาสนับสนุนซัพพอร์ตทุกๆอย่างเลย มื้อนี้ก็บ่มีหยังหลาย เดี๋ยวพ้อคลิปหน้า สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ